คดีทำร้ายร่างกายหรือการทำร้ายร่างกายมีกี่เลเวลมีกี่ระดับตามที่เรารู้จักนะครับซึ่งการทำร้ายร่างกายเรื่องการทำร้ายร่างกายเนี่ย เกิดขึ้นมากในสังคมบ้านเราไม่ว่าในครอบครัว หรือเพื่อนร่วมงานหรือแม้กระทั่งคนที่ไม่รู้จักเกิดการเขม่นกันในระหว่างขับรถหรือมีการมองหน้ากันนะครับมาดูกันว่าความรุนแรงไล่ระดับจากเบาไปหนักของการทำร้ายร่างกายมีอะไรบ้างนะครับซึ่งวันนี้กับผมจะนำเสนอสรุปเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องการทำร้ายร่างกายเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ ก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่อง การทำร้ายร่างกายไปแล้วนะครับก็เห็นว่ามีคนให้ความสนใจกันก็เลยอยากจะสรุปนะครับหาก มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับหาก เป็นการตบหน้าธรรมดาตบหน้าหนึ่งทีตบหัวหนึ่งทีนะครับอันเนี้ย ไม่เป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายนะครับหรือจิตใจเป็นการตบ ธรรมดาไม่มีแผลนะครับ อันนี้ก็เป็นความผิดลหุโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามเก้าหนึ่งนะครับผู้ใดใช้กำลังประทุษร้ายผู้อื่นนะครับโดยไม่ถึงกับเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจนะครับอันนี้คือมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเพราะฉะนั้นการที่จะจ่ายค่าปรับกรณีทำร้ายร่างกายห้าร้อย หนึ่งพันเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะบางครั้งตำรวจหรือเจ้าพนักงานตำรวจอาจจะ ใช้โทษปรับเพื่อให้หลาบจำอาจจะปรับ ห้าพัน หกพัน แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น ก็ได้นะครับเพื่อปรับให้หลาบจำมาดูในระดับที่สองเลเวลที่สองนะครับ เป็นการตบตีเหมือนกันนะครับเป็นการตบตีชกต่อยนะครับอันนี้มีแผลชก อ่าฟกช้ำนะครับดำเขียวอ่าต้องกินน้ำไม่บัวบกช้ำในนะครับคือเป็นการเป็นอาการของร่างกายนะครับซึ่งอ่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยคือหนึ่งมีเจตนาให้เราได้บาดเจ็บไปแล้วนะครับอ่าอันเนี้ย สาเหตุ ก็คือเพิ่มเลเวลขึ้นมานิดนึงจากตบธรรมดาก็ เพิ่มแรงอีกนิดนึงมีแผล มีรอยฟกช้ำอันนี้ก็จะเข้าข่ายตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองเก้าห้านะครับผู้ใดทำให้ผู้อื่นได้รับอันตราย ทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะครับ จนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจของผู้นั้นนะครับถือว่าผู้นั้นกระทำความผิดฐานทำร้ายร่างกายต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ มาดูเลเวลที่สามนะครับเลเวลที่สามนี่ก็คือเป็นการตบเหมือนกันเป็นการตบเป็นการต่อยเหมือนกันแต่ อาจจะใช้ไม้อาจจะใช้อุปกรณ์หรืออย่างอื่นเข้ามาแทนนะครับซึ่ง เลเวลที่สามนี่คือมีอาการสาหัสอาการสาหัสนี่ก็คือรักษาตัวเกินยี่สิบวันนะครับนอนโรงพยาบาลหรือไม่สามารถประกอบกรณียกิจได้ เกินยี่สิบวันอันนี้ถือว่าสาหัสนะครับอาการสาหัส ถึงขั้นต้องใส่เฟือกหรือหยอดน้ำข้าวต้มหรือนอนโรงพยาบาลมากกว่ายี่สิบวันอันนี้ก็ถือสาหัสนะครับก็ถือว่าเป็นความผิดทำร้ายร่างกายอาจจะชกอาจจะต่อยอาจจะศอกนะครับหรือใช้อาวุธประกอบด้วยใช้ไม้ใช้ มือใช้สนับมือพวกนี้ครับ อันนี้นะครับสาเหตุก็คือจนเป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำอันตรายเนี่ย ได้รับอันตรายสาหัสนะครับ ตามมาตราสองเก้าเจ็ดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองเก้าเจ็ดนะครับอันนี้มีโทษระวางโทษจำคุกตั้งแต่หกเดือนนะครับถึงสิบปีและปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง สองแสน บาทนะครับ อันนี้คือโทษหนักก็คืออ่า สาหัสนะครับสาหัสนอนหลักๆก็คือต้องนอนโรงพยาบาลเกินยี่สิบวันอันนี้จะเข้าข่ายตามมาตราสองเก้าเจ็ดโทษหนักด้วย สำหรับการยอมความในคดีทำร้ายร่างกายกันนะครับความผิดทำร้ายร่างกายนะครับ แม้ผู้เสียหายจะยอมความนะครับ ก็ไม่มีผลให้ยุติคดีนะครับเพราะการกระทำความผิดฐานทำร้ายร่างกายตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองเก้าห้าและสองเก้าเจ็ดเป็นความผิดอาญาแผ่นดินยอมความไม่ได้แต่ถ้าตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามเก้าหนึ่งอันนี้สามารถยอมความได้ก็คือตบหนึ่งทีธรรมดาไม่มีแผลถ้าตบหนึ่งทีมีแผลฟกช้ำหรือชกหนึ่งทีมีแผลฟกช้ำอันนี้ก็เข้ามาตราสองเก้าห้าอ่าระวางโทษจำคุกตั้งแต่สองปีอ่า ไม่เกินสองปีและก็ปรับไม่เกินอ่า สี่หมื่นบาทนะครับส่วนอันที่สามตบเหมือนกันแต่ตบกับสนับมือหรือว่าตบกับไม้นะครับอันนี้มีโทษ สาหัสนะครับตามมาตราสองเก้าเจ็ดสาหัสก็คือรักษานอนโรงพยาบาลเกินยี่สิบวันนี้ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงสิบปีหรือปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง สองแสน บาทอันนี้โทษหนักนะครับก็คือหลักๆก็คือมีสามเลเวลนะครับและก็ตามมาตราสองเก้าห้าและสองเก้าเจ็ดตบมีแผลกับสาหัสอันนี้ยอมความไม่ได้จำง่ายๆส่วนลหุโทษสามเก้าหนึ่งตบหนึ่งทีไม่มีแผลอันนี้ยอมความได้นะครับซึ่ง คดีพวกนี้นะครับก็ได้ ไม่ได้จ่ายค่าปรับเสมอไปนะครับไม่ได้จ่ายค่าปรับเสมอไปนะครับ อาอาจจะจำคุกด้วยอาจจะปรับแพงด้วยไม่ใช่ปรับห้าร้อยอย่างที่ทุกคนเข้าใจนะครับซึ่งอันเนี้ยมีสามระดับแล้วก็ส่วนอีกระดับหนึ่ง เป็นการ เข้าข่ายละเมิดอันนี้เกี่ยวกับประมาทผมก็จะตัดออกจากตรงนี้ไปอันนี้ผมจัดลำดับของผมเองนะครับก็ทำร้ายร่างกายก็คือนั่นแหละสามเก้าหนึ่ง สองเก้าห้า สองเก้าเจ็ดธรรมดา มีแผลและก็สาหัสนะครับเอาให้เข้าใจกันง่ายๆเกี่ยวกับคดีทำร้ายร่างกายนะครับสำหรับใครที่ ดูแล้ว เกิดประโยชน์แล้วก็ อยากจะปรึกษาก็ติดต่อเข้ามาทางเพจ Facebook ทนายบอลแล้วก็คนที่ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกของทนายบอลมีค่าปรึกษามีค่าปรึกษาตลอดชีพห้าร้อยบาทเนี่ยก็อย่าลืมติดต่อกันเข้ามานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ